สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี ตอนสายๆเด้อค่ะ พี่น้องเก้าโมงแล้วค่ะมื้อนี้มาหาเห็ดค่ะ
มาสายเนี่ยเนาะ
ค่ะพาพี่น้องเขาโคเขาปลาคือเก่าเนาะค่ะ ไปเขามาแล้วก็พอแล้วค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ ไปเจ้ากันนิกาพอแล้ว
ครับสวัสดีครับมาเห็ดไข่ เห็ดไข่เขียวครับดอกงามครับ เอ๊ะ เดี๋ยวเด้อ ดอกแรก ของวันที่สิบเจ็ดพี่น้อง
ดอกแรก ดอกแรกแขกมาห้องที่สิบเจ็ดเป็นจะได้แน่เนาะหมู่บ้านนี่
เมน ผู้ใดถือเลขบ่เนาะ
มีผู้ ดวงดีคือมีผู้ได้เป่าไหน้ำแน่บ่นอเป็นจะได้นอ
<laughs> แต่สาวกนิกาก็โดนไปล่ะ
สาวกนิกาก็คือแน่อยู่ ตำบลดูกอึงเด้อค่ะพี่น้องตำบลดูกอึง อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดมา ไปต่อ มาพี่น้องเห็ดผึ้งหวานค่ะนี่ ดอกงามเลย
บวกแดงครับ
จักดอกเลย
มีอยู่หาปะ
กนิกาพอท่านได้มีเวลาหาวเด้อค่ะคนหลายแห่งพี่น้อง
หาจุ่ม
นี่เบิ่งกัน
ดึงเลยเป็นหยัง
หากมันเลิกปานใด อืมหากบ่เลิก ฝนตกแห้งค่ะ ดินเปียกแห้ง หาจุ่ม
อืม
วัดจ่อย
เห็ดแดงครับ จุดนี้ไข่ขาวครับ นี่ครับ หวานครับ
ดอกงามงามเลย
อืม หวานอีกดอกครับ หวานคนละอย่างเลยครับพี่น้อง
คนละชนิดค่ะ
หวานครับ
โอ้ยน้ำ
เป็นหวานครับ
แข็งดีได้นี่ใส่ได้อยู่ เอาตัว
ไข่เขียวครับ
ผึ้งหวานอีกค่ะ
ออกหลายอยู่พี่น้องตรงนี้ ถูกต้องครับ หวาน นี่เลย
เจ้าได้ไป
อู้อู้ปวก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 
อีหยังล่ะ อู้ตกใจหมด
เอา
มา
ก็เริ่มหายากแล้วเด้อพี่น้องสู่มือนี่
ก็สิเป็นเห็ดผึ่งหวานเห็ดรวมคือเก่าค่ะ
แมนเห็ดรวมๆหยังสารพัดเห็ดแหละครับ
แม่น
จักสิหาจังใด
โหบ่
บ่ <laughs> สิพอ
สิหมานบ่
อยากพอดคือสู่มือบ่เนาะ
ก็ บ่แน่
แมนไปลุ้นกันครับ ผึ่งหวานครับ
ดอกกำลังงามๆอยู่เด้อค่ะนี่ แต่ว่า ฝนตกเนาะก็อยากม่อมแม่มแน่
อืม
แต่ดอกนี่แข็งดีอยู่ค่ะ
ครับ
อืมดอกงามเด้อนี่
แดงครับ
ผึ่งเขา
ดอกงามดอกใหญ่แน่อยู่พี่น้องตัว
เห็ดผึ้งหวาน
สอง ใส่ฝนเมื่อคืนโมแห้งเนาะ
ผึ้งหวานก็สิเริ่มเห็นห่างๆเนาะมองเลย ผึ้งหวานนี่ค่ะ
แม่น ตะกี้พี่น้องเพิ่นบ่หูกินเดี๋ยวนี้หายากแล้วครับนี่มื้อนี้
เพิ่นหูกินเลย
เพิ่นสิคือสิหูกินแล้วล่ะครับเพราะว่าบ่ค่อยเห็นนะครับมื้อนี้
มา
สองดอก หมัน
ยังมีพอให้ได้เก็บอยู่เนาะ
อืมสิมีหลายสำใดบ่ฮู้ครับ
เล่ม <laughs> พอได้เล่มอยู่
ไปฝุ่นเห็ดไข่อยู่หลังครับนี่ครับเห็ดไข่ขาว
ตัวนี้ผู้ใดผู้ละมาเหยียบแปะแอดเลย
เน่า <laughs> บ่เห็นหมู่นึงครับ ดอกใหญ่ดอกหน่อยเนาะ ดอกขึ้นไม่ มื้อนี้ท้องฟ้า ปลอดโปร่ง
รอดโปร่งแดดดีค่ะ
เมียน เหงื่อกระซึมดีครับพี่น้อง
อืม
บ่มีหยังดอกพี่น้องมีแต่เห็ดเผิงหวานนี่แหละ
มีแต่แนวนี้เด้อบ่นี้ <laughs>
<laughs>
จุ่มหนึ่งกูได้นี่สาม
มื้อนี้งามเนี่ยกว่าเมื่อวานอยู่ ครับ
งามอีกดอกค่ะ เพิ่งเขาค่ะพี่น้องโอ้ยมีแต่ดอกงามๆเลย
นี่นี่เนาะ
อืม อืมเห็นปะ
พี่ พี่ นี่งามแห้งครับ โอ้ย
สุดยอด ขาขาว
หมูหนึ่ง
หนึ่งดอกนึงค่ะ
นี่ได้บ่นี่
ได้บ่
ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่
ได้อยู่
เกิดเป็นหมูได้มองนี่ครับแต่เสียดายเนาะ นี่เป็นเสือไปแล้ว อืมบ่ได้
เป็นไง
ของเสียบอีกแล้วค่ะพี่น้อง
หวานนะ
อืม ข้าวจี้ค่ะ
ข้าวจี้บ่
อืม
หวานอีกแล้ว
งามแน่เด้อมื้อนี้
งามแล้ว
มันบ่ถือฝน
เมืองทองมึง นี่ทองขาวจั๊วะเลยพี่น้อง พี่น้องหมู่นี่มีสี่ดอก บังเอิญมาเจอครับนี่
ฮะ
โอ้ เอาจิ้มเลย
หมูเหลือเท่าใดห้า
อืมหมู่แหลกหาบ่
อืมห้า หมูสองสี่ ดีกว่าบ่พออยู่
แม่น เฮ็ดก็หายากเด้อพี่น้อง
หายากหายากค่ะเริ่มเริ่มสิบ่ออกละ
เอา
มันแต่ยานหักก็แห้งเต็มหักใหม่หลาย
สิมือใหญ่
มือข้างหนึ่งใส่งานบ่ค่อยถนัดเด้อค่ะ ถือของตอด ตึงโทรได้ใดนี่
ๆมา ตึงซ้ำตึงซ้ำมือนะครับ
ก็สิบวมแน่
อีเก็บตอดพี่น้องเมื่อคืนเป็นว่าแต่บาวสุวิทยิก โอ้ต่างคนต่างนอนผู้ใดสิไปยิกก็ได้ หมู่หนึ่งครับ
วันนี้ดอกงามแท้
ดอกบานสีงามๆครับนี่โอ้ยขาวครับ
ตัวนี้ไม่เอาแล้ว
ตัวนั้นไม่ได้ นี่
ขาวจังไรมันเหลือง
ดอกหนึ่ง โอ้ไต่ทองแม่
อีกก้อนหนึงค่ะ ก้อนนี้สิเป็นจะไดเนาะ
ได้เมื่อบ่
ได้อยู่ตัวนี้
ได้แล้ว ไว้
ฝากอะเที่ยวเที่ยวเที่ยวบดเที่ยวแจงอยู่ตัวนี้บ่ได้
แมน
ได้สอง
เดียวมืดก็เดียวขึมอยู่พี่น้อง
อืม
โอ้ยนี่หมู่หนึ่งครับ เอาเก็บเลย ข้างในมีอีกเลย
บ่บ่ได้
ได้บ่
เป็นล่ะ
บ่
อืม
เป็นยัง
เขาค่ะ
เป็นเขาครับ หวานเลยครับ หกจิก
ปวกดอกเดียว ขาอ้วนเนาะ ขาขาดำก็แสดงว่าเห็ดปวกจิกเห็ดปวกจิก
งั้นปวกตาบ
ปวกตาบ โอ้ย
อืม อืมใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ขาเพิ่นอ้วนคัก
เก็บ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เอา เอา ได้บ่ล่ะ
ได้หมด
ปวกจิกวะ นี่ปวกยัง ดำดับเหมือนว่าจิกเลย
มีดอกเดียวของเรา ขายาวปกจิก
ตัวแดงครับ ไข่ขาว
ตัวนี้เลยค่ะ ขาเบิ่ง
แดงครับแดงเฟด
เอออุ้ยมันมีสองขา
แดงครับ
ไข่ขาว
เดือดด้นพอเทือครับ
แม่นเฮ็ดไข่นี่แทบสิบ่เห็นเลย
หางแห้งครับ
เห็ดผึ้งเขาขากระจรค่ะพี่น้อง อยู่ด้วยกันเลย
อืม
สามดอกสามขา บ่ค่อยได้ทายเด้อค่ะส่วนมากสิบ่ค่อยได้ทายว่ามันดอกหน่อยเนาะอ้าย
อืม
แต่ได้หลายอยู่นี่เห็ดผึ้งเขา
เห็ดหวานดอกนี้งามคักเลย สีก็งาม ดอกนึงบังไว้บังต้นไม้
ดอกนึงค่ะ เพิ่งลิ้นมาค่ะ ดอกเดียวเขาโล
หวานต่อพี่น้อง มีเห็ดอันใดให้เก็บเก็บอันนั้นแล้วพี่น้อง
แม่นช่วงนี้เลือกบ่ได้ค่ะ
เลือกบ่ได้
หายากปุ่นข้างหลัง ออกมางามๆสีก็พอได้ลุ้นอยู่
นี่ตับนึง
สเก็ต นี่ขจร ขึ้นเขา โอ้ยมือเดี๋ยวสีก็เดียากยากแต่
ต้องครับ
มันก็พอมองละดอก
ผึ้งหวาน
แม่นแม่นเพิ่งเขา
สองดอกครับ
พึ่งหวานอึบ อยู่ทางออกเลยได้นี่
กลับรถแล้วพี่น้อง
กลับแล้ว พี่น้องนี่ก็หาเห็ดออกมาแล้วค่ะ เกือบเต็มตาอยู่ค่ะ
เกือบพี่น้องเกือบเหลือหน่อยๆนี่
มาเบิ่งอ้ายมาเบิ่งไกลๆ เอามาสวยโพดสาม
มาเก้าโมง
สามโมงกว่าเนาะเขาก็
แมน
เก็บไปเมิดก่อนนี่จากละ
พี่น้องเต็มป่าแล้ว <laughs> ออกมาก็มี
กระหมานอยู่นี่มามาเบิ่งสิสิเบิ่งเขาได้เฮ็ดหยังแน่นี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 ่สรุปเห็ด เห็ดเผิงเขาเขาก็ได้เผิงเขาจี เอ่อเผิงเขาขาขจร เห็ดปวกตาบเห็ดเขาไข่
ปวก
เห็ดแดง
ปวกแดง
เห็ดเห็ดไข่เออเห็ดไข่เฮาไหลไปแล้วเนาะไข่ขาว
ปวกแดง
อันนี้ก็ปวกแดงเฮาก็ได้อยู่เด้อจุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง
แมน
หมานหมานอยู่ค่ะซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานแล้วเนาะในมือที่เห็ดมันหายากค่ะ
แมน
หายากอีหลี <laughs> คนก็หลายเห็ดก็น้อย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตาม ขอบคุณที่เขามาย่างป่าเป็นหมู่สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เด้อค่ะขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้สาวกรรณิกาเสมอมาค่ะบ่มีพี่น้องกับบ่มีสาวกรรณิกาในมื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวีนั่นแน่เด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่บ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของสาวกรรณิกาค่ะ คลิปใหม่ๆเนาะ อัปเดตทุกวัน มา ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนึง
ไปพี่น้องกลับละ กลับแล้ว เออ <laughs> หมานสู่เฮ็ดครับพี่น้องมื้อนี้
มันคือเก่า เกือบเต็มตาซ้ำเต็มละปะ
ไปละครับ